26 กุมภาพันธ์ 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พาท่านมาชมลักษณะการที่เราทำการทดลองปลูกทุเรียนต้นนี้ในฤดูแล้ง เราปลูกผ่านมาแล้วได้ 9 วันนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการปลูกเราก็ได้นำเสนอไปแล้ว มาดูเช้าวันนี้ปรากฏว่าสภาพของยอดทุเรียนยังอยู่ในลักษณะปกตินะครับ ไม่เหี่ยวไม่เฉา โชคดีที่ฝนตกมาเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เริ่มที่จะเห็นแสงแดด ขั้นตอนในการปลูกเราก็นำเสนอไปแล้วนะครับ ว่าก่อนที่เราจะทำการปลูกทุเรียนต้นนี้ เราทำการหมักดินไว้ก่อน 1 เดือน ในขณะเดียวกันเราก็อนุบาลต้นนี้ไว้ 1 เดือนเช่นกัน จากนั้นแล้วเราก็นำลงมาปลูกเมื่อ 9 วันที่ผ่านมาหลังจากที่เราหมักดินแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำการปลูกเสร็จเราก็เอาทางมะพร้าว แล้วก็เอาสแลนมาคลุมไว้นี่ครับ สภาพการคลุมดินของเราเราจะไม่ได้เอาดินคลุมทั้งหมดนะครับ เราจะคลุมดินไว้ประมาณเท่านี้นะครับ จากนั้นแล้วก็เราใช้น้ำหมักทำการรดราดสม่ำเสมอมาครับ 9 วันผ่านไปเราถือว่าสภาพต้นทุเรียน <coughs> กำลังพัฒนาต่อไปแบบนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับ จากนี้ก็ทำการรดน้ำหมักเป็นประจำส่วนต้นอื่นๆที่เราปลูกไว้นั้น เราปลูกไว้ก่อนหน้านั้นนะครับดูสภาพแล้วอาจจะไม่ work เราก็เลยทำการ ปลูกต้นนี้ ทดแทนไปเลยเพื่อเป็นการ สร้างทางเลือกนะครับว่าต้นไหนที่เบิกบานหรือว่าต้นไหนเจริญเติบโตเป็นปกติก็ถือว่าต้นนั้นไปรอด ทีนี้ลักษณะของการปลูกทุเรียนใน รุ่นใหม่ที่เราทำการปลูกนี่เราจะปลูกแบบยกโคกนะครับ ทำการยกโคกไว้แล้วก็ทำการปลูก ข้อดีของการปลูกทุเรียนแบบยกโคกก็คือว่าน้ำเขาจะไหลออกไปในลักษณะอย่างนี้ไม่ท่วมไม่ขังนะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนตกชุกๆนั้นมันจะเป็นปัญหานะครับสำหรับต้นนี้ถือว่าเป็นการปลูกทดแทนต้นเดิมที่เราเคยปลูกอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง เชื้อราเข้าทำลาย เราจึงทำการปลูกใหม่ นะครับ ซึ่งขั้นตอนการปลูกใหม่ของเรานี้เราก็นำเก็บตกประสบการณ์เดิมที่คิดว่าน่าจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น นั่นก็คือเราทำการทดลอง หมักดินไว้ก่อน 1 เดือนแล้วถึง เอาต้นทุเรียนลงมาปลูก แล้วก็จะดูพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จังหวะนี้อีกอย่างหนึ่งที่เรา ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าการปลูกทุเรียนในหน้าแล้งในภาคอีสานเนี่ยเวลาผ่านไปกว่าจะเข้าถึงสู่ฤดูฝนนี่เขาจะพัฒนาได้ดีหรือไม่ แต่ณขณะนี้น่าพอใจโอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ